สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับเอามาตามตัวเลขแนวทางกับเจวอคนฝันแม่นนะครับ
ใช่ไหมเท่าเออเท่าเขาเห็นเจ้าเทีย
ไปไหนมา
จำได้บ่น่ะ
ไก่โบ
เจสวัสดีครับ
ค่ะเขาคิดเจ้าว่าสั้น
บอครับโอ้ดีใจดีครับจะมีคนคิดหอดบุญธรรมอยู่
เอามา อาเจ้ามาจะใส่เขาว่าเจ้าไปซ้ายว่าคือเงียบเงียบเถอะ
คือเงียบใช่ปะติเจ
อืม
บ่คิดฮอดคิดถึงกันเลยว่าติ
อืมมันรวยแล้วเนาะว่าอยู่
ค่ะ
เจยอเจวอเพิ่นก็ใจดีใจดีนะครับ
จ้า
ครับแม่
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
เนี่ยก็ไปกินก้อนมันสินั่นแซ่บแซ่บอืม
หวงแอมบีทั้งนั้น
กินก้อนกินก้อนบ่ต้องย่าน
อ่า
พร้อมเงยอยู่
เจ้
จ้า
เป็นไดงวดผ่านมาเจ้สุกมันบ่ค่ะ
ฝันดีอยู่โชคดีอยู่
โอ้ดีอยู่
เมื่อคืนมันฝันดีเมื่อคืนเมื่อคืนฝันว่าจั่งซี้
ฝันอีกแล้วบ่
อืมฝันต่อหวดมา
ฝันว่างใดเราสู่ฟังเนี่ยค่ะ
ฝันว่า ไปเมียนปลาปลาศพปลามันตายปลาแม่ใหญ่ตายหลายหลาย
ป่าอีศบ
ปลานี่ตัวใหญ่อะ
โอ้ปลานิ่น
อืม
มันตาย
มันตัวตายสี่ห้าหกตัวพู้นย้านแม่นศูนย์
ศูนย์
ย้านมีศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งล่ะลูก
อ๋อ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดล่ะมาฝาตาฝันว่าปลาตายแหม
ค่ะ ฝันเห็นป่าตาย
อืมไปเมียนเฮียนไม่ซ่านเขาฝันปลาตายหลายหลายตัวใหญ่ตัวทอพี่
อืม ค่ะ
ตายเก็บออกใส่ถุงไปทิ้งนั่นล่ะยังว่าฝันจั่งซั้นล่ะ
ฝันติ
ฝันเดะล่ะลูกสาวว่าเราบอกดอกฝัน
ลูกสาวกับท่านได้มีท่านใดๆบ่เจ๊
บ่ลูกสาวว่าสิมามื้อแลงล่ะบ่ทันมาหา
โอ้
อีน้อยน้อยไปหาแม่มันอยู่
ค่ะ
นอนไปนอนมาเมื่อคืนฝันจั่งซั้นล่ะ
งวดวังหันลูกสาวได้ตัวใดก่อน
ได้ได้หกสามอืม
แต้มเดียว
แต้มเดียวมาหกสองหกสามแหมลูก
ค่ะ
ลูกบ่ได้มาติพ่อยังบอกพ่อมันอยู่ติพ่อผู้ขี้โกนะเขาบ่มาติ
เราบ่ได้ในมาเดี๋ยวเราก็ตามมา
แล้ว แล้วเมียบ้านแล้วติแล้วไปทางพุ่นล่ะ
จ้า จ้า
นั่นล่ะมาอยู่
อยู่บ้านเดียวกันล่ะ เดี๋ยวก็ตามมา
อืม
ปูมาหาคือเก่าอยู่บ่ครับ
เมื่อใด
เจ
จ้ามาหาคือเก่าอยู่
ปู ครับ ปูยังบ่ครับ ปูน้องหานบ่ครับ
ปู่บ่ถิ่มบ่จักเที่ยตั่ว
ครับ
พ่อป๋าเที่ยปู่ก็ดีดี
ครับ
มาหยอดมาจอบไว้อยู่เนาะบอกว่ากระซิบใส่หูอยู่ว่าหากระซิบว่าหกสามหกสาม
อืม
เก๋ได้ซื้อรถลง
อ๋อ
แต้มหนึ่งได้ตั่วอีหลาว่าหกสามได้หกสามไม่หก
ก็ได้
ว่าอีหลาก็เอาตั้งหกสามแล้วอีหลา
สองหกสามตั่ว อืมนั่นล่ะหกสอง
อีหลาคนซื้อติ
ลงตัว ผีบอกหนคนบอกคืนโตลงมาตัวมันขึ้นมาฝันเห็นป่าซะลูกเอ้ยมันได้เป็นตัวแล้วฝันว่าปลาตาย
อีหลาคนซื้อเนาะ อืม
มันบ่แม่นแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์อีกติ
เจ๊คิดว่ามันสิเป็นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์บ่
อืมคิดว่าจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ
ปลาเป็นปลาเป็นแปดมันตายมันก็เป็นศูนย์ตั่วลูก
อืม
ปลานี่ก็เป็นเจ็ดอืม
ปลาเป็นเจ็ดเป็นแปดเนาะเจ๊
อืมเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นั่นล่ะลูกงวดนี้ เอาไปก้อนมันนะก็มึงเข้ามาเอาให้ลูกว่าถามไปก่อน
นี่ต้องงวดไปก่อนเนาะเจเนาะ
ออกมาไปก้อนค่อยมาอีกแน่มากินข้าวกินน้ำไปแน่ค่อยไปเถอะเฝ้าโซ
อันนี้ฝันใหม่ๆวะครับเจ้
เออฝันเมื่อคืนนี่
อ๋อ
ฝันต่อหัวนอนแล้วเลยฝัน
ครับ
ลูกยังหิวข้าวหิวน้ำ
ฝันว่าได้กินหรือฝันว่าเห็นซื่อๆครับ
เออ
ฝันว่าจังไหน
ฝัน ฝันว่าไปเมียนเฮียนเมียนซ่านเขาไปตาป่าตาย ตัวใหญ่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะนั่นว่าตาย เมียนยาว
ส่วนมากเป็นปลาหยังเจ
ป่าป่าเนี่ยตัวใหญ่ไหมตัวทอเพียมันหลดตายที่หาตัวเก็บมาทิมนั่นล่ะฝัน
อ๋อครับ เจก็เลยตีความฝันเป็นตัวใดก็ครับ
เจละว่าเป็นแปดศูนย์เจ็ดศูนย์นั่นล่ะป่านี่
แปดศูนย์เจ็ดศูนย์
อืมป่ามันเป็นแปดมันตายมันกับศูนย์ป่าบางที่ป่านี่มันเป็นเจ็ดกับเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นี่ล่ะนี่ล่ะ
ครับ ครับ นอก
เท่านั้นล่ะ
ครับ นอกจากความฝันเจแล้วปูเพิ่นบ่มากระซิบบ่ครับ ปู
บ่วันมากระซิบ
น้องหานบ่ครับ
บ้านมา
ฮะ
เจ้าแม่สิบหา
บ้านมา
ครับแตังวดที่ผ่านมา
ปลาแล้วพี่ปลาโลดว่าต้องย่านถ้าเฟ่ก็ได้ว่าเห็นว่าอย่างเห็นหน้าก็ดีใจผัวมา
โอ้
ครับ
ยเนาะ
เจแต่ว่างวดที่ผ่านมาปูมากระซิบเป็นหกสามแบบ
ฮะ จ้าผู้ว่าสิบหกสามตัวเดียว
อืมครับ เกือบตรงเนาะครับเนาะ
อืม
พิษแต้มเดียว แต่ว่าเจก็โชคดีเนาะครับ
เจ๊ก็มา เจ๊ก็มาร้อยละหกสองหกสามตัว
อืม ครับ อืม
ผีบอกหวนคนบอกคืน
อ่ะก็แสดงความดีใจกับเจวอนะครับ
อันนี้แม่นเนาะ
จ้า
พี่บอกนอนคนบอกขึ้น
ซื้อแล้วก็ต่ำต่อครับรถตัว
ครับ
กันแจนั่นตัว คือจากศูนย์ป่ะศูนย์เจ็ดศูนย์แปดก็ลดลงมาตัวบางที่มันศูนย์แปดกับศูนย์เจ็ดมันตัวบางที่ป่าเป็นเจ็ดเป็นแปดเจ๊ว่า
อืม จ้า
ว่าหาเขาว่าหกสามเป็นเก้าสามหกสามลดลงมาตัว ต้องท่านหัวท่านเขาตรวจสอบลูก
ครับ
อืม
ชื่ออะไรมันก็ต่ำต่อตัวต้องลดโศกไฟโศกมัน
แต่ว่าเจเนี่ยตีแค่สองโตแค่นี้บอกครับ
เออสองตัวเท่านั้นเจตี
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
เท่านั้นละเจฝันเมื่อคืนนี่
ครับ ครับ
ลงไปโลด
ครับ เกิดจากใดจากสามโตเจว่าจะเป็นตัวใดเจ
สามตัวสิ
ครับ
โอ้ยสามตัว
ลักร้อยเอาไหนใส่
เบิ่งเกิน
ตัวรักร้อยครับ
เอาสี่ใส่ซะไป
สี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์แปดป่ะครับอืมครับ
เออละใส่ใส่เออใส่ไปสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดละเอา
เพื่อโชคดีเนาะครับเนอกกับความฝันเจวอนะครับ
จ้า ตำหุ้งให้ลูกกินเขาวก็พาลูกหิวเขาวหิวน้ำ
ถาปูกระซิบบอกผมในอยเด้อเจ
จ้า เห็นว่าเทียนเนาะ
ครับ
มันก็ต้อหัวได้ซื้อพันแมนอืม
ผมก็คิดฮอดเจอยู่ครับ ครับ
บางที่ลูกมาหาไปแรกก็พาบอกอีกนะมันไปที่นี่น้อยไปหาแม่มื้อเช้าเขามาหามันไป
เพื่อปูคนสงสารเนาะครับเนาะเดินทางมาแตะไกล
มันแรกมันก็สิมาส่งจ้าหนทางมาตาไก่บ่เห็นมาตาเทียสดอก เงาไปซ้ายไปซ้ายเขาว่าจับระบุบ่จัก คือเขาจับบ่เขาบ่เขาดีถ้าที่บอสดอกอะไรเก้ามันเจ้าเขาจับเจ้าบ่เนาะว่าอยู่
แต่ความฝันเจก็ตีง่ายดีเนาะครับเนาะ
จ้าครับฝันสละ
อืมศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับ
เออนั่นละ
กับพิจารณาไว้เนาะเจเนาะ
จ้า
ครับ
เอามากินลายายหยังเอามากินเพิ่งเอาเด้อบอก
นะเจมันก็
เจ๊
แกบอกยังกะมีฮะ
ใจดีใจดีนะครับ
ย้ำความฝันอีกอีกรอบนะเจ๊
ฝันว่าป่า ไปเมียนเฮียนให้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 เจ้านายปัดป่าตายหลายหลาย
ครับ
ป่าตายเมียนออกมาเปลี่ยนปลาให้เบิด
ปลาอีหยังเจ๊
ป่านี่ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ตัวเตี้ยตัวใหญ่เสียดายว่าซั่นมาเก็บเสียถุงที่รู้ว่ามันตายแล้ว มันเน่าแล้ว
ครับ
นั่นแหละ
ตีเป็นศูนย์ทันทีบ่ครับมันตาย
ไอ้เน่า ตีเป็นศูนย์มันตายเนี่ย
อืมศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
มันบ่ตายก็ว่าตีเป็นศูนย์ดอกมันตาย
ครับ
ก็เลยมาตีเป็น
อืม
เลขเป็นศูนย์
อืมแล้วเลยเป็นศูนย์พอตีแม่นดิมันตายเป็นศูนย์โหลดสันตายมันบ่ตายมันก็บ่นั่น
ปลานิ่นนี่มันมีเกล็ดเด้
อืมไม่มีเก๊กกับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
กระท่อนจ้ะศูนย์เจ็ดศูนย์แปดจ้ะ
สามตัวนะเจ๊
สี่ศูนย์เจ็ดจ้ะสี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์แปด
จ้ะเขาสวยเนาะตัวนี้ก็สวยอยู่
อ่ะเจกับน้ำซี
อืม
เจอายุเท่าใดครับ ขอโทษครับ
เจ็ดสิบสี่แล้วค่ะ
อ๋อครับโอ้ยตรงพอดีตัวนี้ก็เบรกสามตัว
โอ้ยอายุเจ็ดสิบสี่เอาที่เท่า
เมียน เมียน
ครับ
จะฟันเกี้ยวข่อยเตะ
อ่ะกับพิจารณาไปด้วยครับเด้อ
เออว่าเจ็ดสิบสี่แล้ว
เจ็ดสิบสี่ปี
ก็เกิดปีขานวันอังคารเนี่ยเจ็ดห้าเจ็ดห้า
เจ้า อายุเพียงตัวเลขเนาะเจ้ายังบ่ทันเฒ่าดิ
จ้าเอาว่าเฒ่า
อืม
ข่อยว่าโศกว่าเศร้า
หนา
แทนที่
เมียน
ยังหนายังใสอองต้องอยู่
สิว่า อืม
จ้าแล้วใส่เอาตองอยู่ข่อยว่าท่านเฒ่า
หนังปิงอยู่เหลียวมองส่งเคาะเบิ่ง
หมู่เขาเฒ่าเอาข่อยข่อยเลยบ่เฒ่าข่อยเลยไปดิๆๆๆอยู่หมู่เขาเฒ่าบ่แล้ว
มุมหนึ่งก็ได้จับหญ้านุ่มแล้วบอก
แม่ข่อยเลยข่อยเลยฟอดเจ็ดๆๆๆข่อยเลยเห็นผู้บ้าสักหน่อยข่อยก็อยากอยู่ เขาว่า
เอาเป็นความฝันของเจนะครับมันก็ตีง่ายง่ายนะครับสำหรับความฝันฝันว่าปลาตายเป็นศูนย์แน่นอนนะครับเนาะ
จ้า ย่าฝันเท่านั้นละพี่ เออนั่นละ อืมเออจะสั่งงามๆสั่นละ
ครับ ครับ
ข้ามันโศกวันมาห้าขวบมาไก่เนาะ
ครับเพื่อโชคดีเนาะเจเนาะ
จ้า
อย่าลืมเด้อเจถาปูเพิ่นมากระซิบบอกในเด้อครับเด้อ
จ้าที่ก็บอกดอก
ครับ งวดที่ผ่านมาเกือบถึกเนาะครับเนาะเกือบตรงเนาะครับเนาะ
เกือบถือ ถืออยู่ใกล้อยู่
อืม แต่ว่าเจก็โชคดีอยู่
จ้า
อืมเพิ่นฉลาดเนาะ
ประตูแล้วมาหาประตูโกกับเมียแล้ว
เพิ่น เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นก็ถูก
ว่าเอามาเขาเลยบอกเล่าว่าลูก ลูกก็ฝันในตัวนี้เขาก็บอกเล่า
ครับ
อ่า
เอาสำหรับตัวเลขความฝันของเจวอนะครับ
ตัวใด โชว์ให้ FC เบิ่งแหน่
แล้วไปนั่งแล้วทีนี้เด
คนดัง
โชว์ให้ FC เบิ่งแหน่
เมือง
นี่เอฟซีบงเอา
หนองหานนะครับ
จ้า
คนดังเมืองหนองหานนะครับ
ตัวนี้บ่เจ้
จ้าอย่าฟ้อนจ้าหวดฝัน
เจ๊บอนะคะท่านผู้ชมก็
ฝันใหม่ๆพร้อมเนาะเจฝันเมื่อคืนนั่นเห็นบ่
ฝันเมื่อคืนนี่เห็นไหมยังวะ
เจ๊บอกคนดัง
ฝันใหม่ๆสดๆ
อืมฝันไม่ไม่สด
ครับ
เจ้าคือบ่ต่อเจ๊บอคนดังเด้เราคนดังเด้
แม่นเอาคนซะเนาะ
เจ้าเขียนบ่สุดเอาไม้เจมาเขียนไหม
ฮะ ฮะ
เจ๊บอคนดัง
เจ๊บอกคนดัง
เอาเอาเขียนได้พอมาไหนเขาเจ้าเบิ้งเนี่ย
สายยาเล่านั่น
ครับ
อืม
เจ้าเบิ่งเนี่ย
เจ๊วอคนดัง
ขอ ขอโทษเด้อเจเด้อเขียนยังบ่ครบอยู่
จ้า
เรียกว่าคนดังโอ้แรงดี
เนาะเจ
จ้า
แตกตึมๆเรื่องวันนี้พี่น้อง
เป็นแนวทางความฝันของเจวอนะครับเพิ่นก็ตีง่ายๆนะครับฝันเห็นปลาตายนะครับ
อืมจ้า จ้า
ตีเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับสำหรับอายุก็อย่าลืมเนาะครับเนาะ
จ้า
อายุของเจวอ
เจ็ดสิบสี่แล้วค่ะ
เจ็ดสิบสี่ปีนะครับ พอดีตรงกับเลขสามตัวนะ
อืม
ตัด
อืม
แมน
สี่
กันตัดเนาะ
แมน
ศูนย์เจ็ดตัดเอาสองตัวด้วยครับเพื่อพิจารณานะครับ
อืม ข่อยพศสี่ร้อยเก้าสิบสามนี่เท่า
ครับ
ลูกสี่ร้อยเก้าสิบสามพอดี เกิดพศสี่ร้อยเก้าสิบสามพอดี
ครับ
เจ็ดสิบสี่ปีต้องเกิดปีขาดวันค่าเด่น
เกิดวันอังคารพ่อ
เดือนสี่อืม
ปีขานวันอังคารเดือนห้าบ่แม่นเดือนเก้า
เดือนห้าเว้นเก้าเดือนห้าเดือนห้าเมษา
อ่ะให้แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะเป็นความฝันนะครับ
เดือนห้าเมษาจ้า
แต่ก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ปูจะมากระซิบนะครับ
จ้า
ปูเนี่ยก็ครับที่
ปูน้องหาน
ปูอาหารเฮานี่ล่ะ
ปูน้องหาน
เบิ่งแง่งเฮาอยู่เฮาถือเพิ่นตัว
อืมเพิ่น ครับ
ถืออยู่ในใจบ่ทิ่มเพิ่นเด้
ครับอ่ะก็รอติดตาม
ปูน้องหาน
ไปไส
นะครับ
จะมากระซิบนะคะพิมพ์รอไว้นะคะท่านผู้ชม
อืมบ่พอได้ก็ได้มาเอง บ่พอไหลมามันก็มาเองเงินลูก
ค่ะ
บ่อึดบ่ใส่ขาดไอ้เกียเพิ่นบ่แง่ง
อืมเพิ่นดูแลอยู่นี่เนาะครับเนาะ
สิตายเพิ่นก็เอาเงินมาให้ดีอยู่บ่พอได้ขายนอนอยู่มันก็ได้ขายเขาก็ว่าปลูกซื้อโลด
ครับ
อืม ขายดีดี
อ่ะกับพิจารณาไว้นะครับ เป็นตัวเลขความฝันของเจวอนะครับ
จ้า ความฝันเริ่มนี่ อันนี้ความฝัน
0708 นะครับ 3 ตัว
จ้า
7 โอ้ย 407 และ 408 นะครับ อ่ะก็ไปเป็นแนวทางไว้ด้วยครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีเรื่องวันนะครับสำหรับเลขปูกระซิบก็พิมพ์รอไว้นะครับ
จ้า
เดี๋ยวแอดมินจะมาตามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของเจวอคนดังเมืองน้องหานนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ได้เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อรัฐบาลไทย
ที่ร้านกับ
ความฝันของเกวอนะครับ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ขอให้โชคๆมันๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
จ้าที่ร้านหมูเขาโตจะไปห่วงเขาไม่อยู่น่ะเขาพูดเขามาเอาไปเบิด.